ธุรกิจแรกของปลื้มและพี่แพท ว้าวสวยไหมซุ่มทำมานานมากๆเลยลองมาหลายอย่างมากๆมากๆแล้วก็ขายไม่ได้สักอย่างปลื้ม drive ด้วย passion จริงๆอะทุกคนเป็นแบบ Hi cutie อย่างเงี้ยแบบปลื้มจะขายแบรนด์ที่ชื่อว่า Hello ตอนนี้นะคะก็เป็น holiday วันหยุดของปลื้มกับพี่แพทเองนะคะ ตอนนี้นะคะปลื้มอยู่ที่สมุยนะคะปลื้มคิดว่าถ้าปลื้มมีเวลาเนี่ยปลื้มอยากจะมาเล่าธุรกิจแบรนด์แรกของเจ้าปลื้มกันค่ะ เฮ้ยเป็นอะไรที่ซุ่มทำมานานมากๆเลย แล้วก็ fail อะไรหลาย ๆ เรื่องมากๆ ตัดสินใจจะทำมันนู้นอันนี้อันนั้น แต่สุดท้ายสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่จะคลอดออกมาขายนะคะ Stay tuned. ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีเวลามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าสิ่งที่ปลื้มจะขายนะคะ จะบอกก่อนว่าเราทดลองมาหลายอย่างมากๆมาก ๆเลย แล้วมันก็ fail แล้วก็ขายไม่ได้สักอย่างจนกระทั่งสิ่งสิ่งนี้นะคะ ทุกๆอย่างที่ปลื้มกับพี่แพทจะขายเนี่ยต้อง drive ด้วย passion คือทุกอย่างเราเป็นคนสุดโต่งดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำมันก็คือต้องสุด way นะ
เข้มไปเลยถ้าเอาอยู่
ดังนั้นปลื้มเชื่อว่ามันจะคอยหล่อเลี้ยงปลื้มมันก็เลยเกิดแบรนด์แบรนด์นี้ขึ้นมาค่ะปลื้มจะขายแบรนด์ที่ชื่อว่า Hey Bonnie นะคะ ซึ่ง Hey Bonnie นะคะปลื้มก็จะขายเป็น หน้ากากค่ะ เป็นแมสค่ะเฮ้ยเป็นอะไรที่ปลื้มชอบมากๆเลย เปิดตัวกล่องก่อนแทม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  วันนี้นะคะก็คือกล่องแมสของปลื้มเอง น่ารักไหม น่ารักไหม นี่ก็คือกล่องนะคะ เป็นแบบ shiny นะ น่ารักมากๆ จะบอกก่อนว่า Hey Bonnie เนี่ย Hey แปลว่า Hi Hi in Swedish นะคะ คือตอนนั้นน่ะเคยไปสวีเดน ทุกที่ก็จะมีคำเนี้ย Hey เออ Hey Hey เต็มไปหมด แล้วก็เพื่อนสนิทปื้มนะคะ ก็คือแบบเคยไปเรียนแลกเปลี่ยนด้วยปื้มก็เลยรู้สึกคำนี้มันเป็นคำที่น่ารักมากๆเลย และคำว่า Bonnie นะคะ B O N N Y นะคะ อันเนี้ยเนี่ยมันมีรากเป็น Scottish นะคะ Northern English นะคะ อันเนี้ยก็จะแปลว่า attractive attractive นะคะ or beauty นะคะ พอปื้มไปเจอคำนี้มันรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่ารักดี ปื้มก็เลยเปลี่ยน y เนี่ยเป็น ie ปื้มอยากให้มันเป็นแบบ hi cutie อย่างเงี้ยแบบ hi cutie ดังนั้นก็คือเป็นคำว่า hey Bonnie กำเนิดขึ้นมานะคะ ปื้มก็อยากที่จะเปิดกล่องแล้วก็เล่าไปด้วยว้าว โอเค สวยไหม สวย ต้องมีแต่คำว่าสวยเท่านั้นแหละ แม้แต่ละชิ้นลายไม่เหมือนกันนะคะ ลายไม่เหมือนกัน เพราะว่าเขาจะปริ้นมาเป็นผืนใหญ่ ๆนะคะ แล้วก็เป็นแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ random เพราะปื้มรู้สึกว่าอะไรที่มัน fix อะไรที่มันตั้งใจมากเกินไปอ่ะ มันจะไม่แบบธรรมชาติ คิดเองเฮ้ยดีมากเลยอะ seal นะ seal ทุก แผ่นเลยแล้วก็นิ่มแล้วก็ ear loop ก็นิ่ม ทุกอย่างนิ่มแล้วก็แบบว่ามีตรงนี้ด้วยมีโมนะคะ ที่ปั๊มเป็นรูปหมี โอเคปุ้มจะบอกก่อนว่าลายเนี้ยชื่อโบกอมมี่นะคะ ไม่ต้องบอก inspire เนาะ <laughs> inspire เราก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ สมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเริ่มใส่แมสอะตอนแต่ก่อนก็คือสีขาวสีดำหมูตอนนั้นยังไม่ค่อยมี แล้วปื้มเป็นคนแต่งตัวปื้มก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากได้แมสอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้ฉันแบบ complete look อะเออพอช่วงแรกๆใส่อะก็รู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากใส่แมสเลยฉันไม่อยากใส่แมสเลย พอมีแมสหลากหลายยี่ห้อผลิตขึ้นมานะคะ เออเราก็รู้สึกว่าเราสนุกมากขึ้น ดังนั้นสิ่งที่ปื้มอยากผลิตเองแล้วก็ขายเองเนี่ยปื้มอยากทำเพราะความชอบของตัวเอง มันรู้สึกดีมากเลยที่ปื้มแต่งตัวแล้วมันก็สามารถที่จะ complete look ปื้มได้ หรือว่ามันแสดงความเป็นตัวปื้มเองได้นะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำไมถึงทำแมสขึ้นมา ก็ให้พี่ดีไซเนอร์นี่แหละเขาวาดหมีขึ้นมาใหม่นะคะ หมีตัวเนี้ยจะต้องเป็นหน้าหมีที่ชื่อว่าบอนนี่เท่านั้น ดังนั้นบอนนี่เนี่ยเขาก็จะมี activity อื่นๆอีกมากมายนะคะ ปื้มรู้สึกว่าบอนนี่เนี่ยสามารถเอาไปแตกเป็นแบบสมมติปื้มอยากทำกระเป๋าเครื่องสำอางที่กำลังจะมานะคะ กระเป๋าเครื่องสำอาง หรือว่าถุงผ้าทุกๆอย่างที่ปื้มจะทำมันก็สามารถที่จะ represent บอนนี่อ่ะไปเป็นทุก detail ได้ คือจะบอกว่า process ทุกอย่างเนี่ยปื้มรู้ว่าหลายคนดูคลิปนี้ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยปื้มช้ามากเลย คือที่ช้าเนี่ยเพราะว่าปื้มรู้สึกว่าการที่ปื้มจะทำอะไรสักอย่างอะมันไม่ใช่แบบทำปุ๊บสามเดือนปื้มขายเลย คือมันต้องคอยปื้ม drive ด้วย passion จริงๆอะทุกคน คือถ้าเราขายของด้วย passion อะเราจะไม่มานั่งคิดจุกจิกจิกเลยอะนึกออกปะเพราะมันคือสิ่งที่เราชอบ ดังนั้นสิ่งที่เราชอบเราต้องทำออกมาให้ดี นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะเปิด pre เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็สิ่งแรกที่ถึงแล้วนะคะ ที่บ้านปื้มเนี่ยก็คือกล่องค่ะ กล่องพัสดุเนี่ยก็ตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวปื้มกลับจากสมุยแล้วเนี่ยปื้มจะส่งให้พี่ๆทีมสต็อกนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป warp เจอกันที่กรุงเทพ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยเลย หลังกลับจากทริปสมุยนะคะทำงานไปเที่ยวอะไรเสร็จปุ๊บปื้มบอกแล้วว่าปื้มเนี่ยต้องส่งกล่องไปรษณีย์นะคะ ให้พี่ๆทีมสต็อกเนี่ยกล่องปื้มเนี่ยมีทั้งหมด สามพัน กว่าชิ้นเลย คราวนี้ปื้มก็เลยจะใช้บริการของ LALAMOVE ค่ะ ซึ่งเขามีรถให้เลือกเยอะมากๆถึง เจ็ด ประเภทนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ add on แบบให้พี่ๆเนี่ยมาช่วยยกของขึ้นรถไปได้ โอเค ของเยอะขนาดนี้นะคะ ดังนั้นใช้ขนส่งของ LALAMOVE เนี่ยดีที่สุด เดี๋ยวปื้มจะขอกดเรียกรถมาก่อนนะคะ ใช้ง่ายมากๆ คือผู้หญิงอย่างเราเนี่ย อนาคตจะเป็นแม่ค้าออนไลน์หนึ่ง ดังนั้นเราก็ต้องฝึกปือไว้ก่อนนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีขนส่งของตัวเองนะคะ แค่ใช้บริการ LALAMOVE ก็คือง่ายนิดเดียวค่ะ เดี๋ยวปื้มมาสอนให้ดูนะคะ ง่ายมากๆเลยขั้นตอนแรกก็แค่เข้าแอป LALAMOVE ใช่ไหมคะ เสร็จปุ๊บเราเลือก location ปุ๊บ อ่า แล้วเราก็เลือกเลยว่าเราจะไปส่งที่ไหนใช่ไหมคะ แล้วเราก็สามารถเลือกประเภทของรถได้เลยนะคะ แล้วก็ LALAMOVE เนี่ยมีให้เลือกถึง เจ็ด ประเภท วันนี้ปื้มจะเลือกเป็นรถแบบตู้ทึบนะคะ แล้วเราก็สามารถ add on บริการเสริมได้ด้วยที่ให้พี่ๆเนี่ยช่วยเรายกเนาะ เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวยกไม่ไหว เราก็แค่กดเรียกเลยค่ะ คือ Lalamove เนี่ยดีมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถเพิ่มให้พี่ๆเนี่ยเขามาช่วยเรายกได้นะคะ สมมุติว่าใครอยากจะขนแบบขนตู้ขนเตียงขนอะไรของชิ้นใหญ่ๆของหนักๆเนี่ยจัดไปได้เลยหรือว่าจะส่งของอะไรอย่างเงี้ยง่ายสะดวกมากเลยค่ะ สมมติว่าใครเรียกพี่ Lalamove มาที่บ้านนะคะเราก็สามารถดู real time tracking ได้ด้วยนะคะ ว่าพี่เขาอยู่ตรงไหนแล้ว เห็นไหมสะดวกง่ายรวดเร็วมากจุมาก ใส่ได้เยอะมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผมครับ
วันนี้นะคะปลื้มว่ามีโค้ดมาแจกทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจำนวน สอง ใบ เพียงกรอกโค้ด LALAFUN นะคะ หมดเขต สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ นี่ปุ้มไม่ใส่แมสตัวเองมาแล้วนะคะ รีบเกินเพราะอะไรปะพี่ๆ Lalamove เขามาเร็วมากเว้ย ลืมเลยอ่ะลืมใส่ของตัวเองเลยอ่ะจะสวยงามแบบตะกันตาขนาดเนี้ย
Detail คือตรงหูนะคะ มีความนุ่มละมุนมาก
นุ่มมาก
อันนี้นะนิ่มไหม
แล้วทำไมพี่ไม่ใส่ของเรา
อ๋อตายแล้ว
<laughs> ก็ฝาก Hey Bonnie ด้วยนะคะ ปื้มกับพี่แพทตั้งใจทำมากๆมากๆมากๆจริง ๆนะคะ
นี่ วันนี้
เป็นสิ่งที่ถ้าไม่ดีก็ยังไม่กล้าขายนะคะ พวกเรามันเป็นพวกสุดโต่งอยู่แล้วเนาะ มันก็ต้องดีจริงผ่านความรักและความชอบความบ่มเพาะอะไรของพวกเราไม่รู้จะอวยยศอะไรตัวเองนะ แต่เอาประมาณว่าฝากติดตาม Hey Bonnie ด้วยนะคะ แล้วก็
เพราะว่าจะเปิดขายประมาณช่วงต้นเดือนที่จะถึงกรกฎาคมเนาะ
ใช่ มีอีกหลายลายนะคะ ไม่ใช่มีลายนี้อย่างเดียวนะคะ
นี้มีรายแรกก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีรายต่อๆมาผลิตอยู่พร้อมกันเนี่ยแหละค่ะ
ใช่ ก็ถ้าเกิดใครชอบแมสนะคะ ที่มีความพรีเมียม ความนิ่ม แล้วก็ลายที่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เพราะอันเนี้ยคือว่าลายใหม่หมดเลย คือไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็ใส่สบายนะคะ ไม่เจ็บหู ชิค เออ
ชิคชิคกี้
เออ ชิคกดี้ ชิคกดาวนะคะ
ใส่แล้วชิคกี้ค่ะ
My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha Cha. Clap, clap, cha cha cha.
โอเค ก็ฝากแบรนด์ปื้มด้วยนะคะ แล้วก็ขนส่งนะคะ อย่าลืมพี่ Lalamove นะคะ
ใช่ถ้าจะส่งอะไรนะคะ ก็นึกถึงพี่ Lalamove นะคะ เพราะเขามีขนส่งให้เลือกถึงเจ็ดแบบ
ใช่ ใช่ ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะอะไรยังไง
ใช่ สะดวกมากคือตะกี้แบบว่า
อุ้ยตื่นเต้น
มีพี่เขาช่วยยกก็คือไม่อย่างนั้นก็คือแบกกันหางกันสองคนนะ
หลังหัก เนาะ หลังหัก ถ้าเกิดใครชอบนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
เป็นกำลังใจให้ Hey Bonnie ด้วยนะคะ
อืมเป็นกำลังใจให้แบรนด์เล็กๆของปื้มด้วยนะคะ
ของฉันด้วยนะคะ
เออ ของเธอและฉันไง
อืม
บ๊ายบาย